สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำกล้วยหนึบธัญพืชกับงาขาวงาดำกันนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากค่ะ วัตถุดิบของเราก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ เลือกประมาณว่าห่ามๆนะคะ แล้วก็จะมีงาขาวงาดำ มีถั่ว มีเมล็ดแตงโม แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีธัญพืชชนิดไหนที่ชอบ แล้วก็อยากจะทำก็สามารถเลือกมาเพิ่มเติมได้นะคะ นำกล้วยมาผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แอบสุกไปนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดห่ามกว่านี้ก็เนื้อสัมผัสก็จะหนึบมากกว่านี้นะคะ แล้วก็นำมาใส่ มารองด้วยพลาสติกเนาะ วันนี้เราใช้ถุงพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะ ก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาเป็นตัวรองกันเปื้อนนะคะ จะได้ไม่ติดลูกกลิ้งที่เราใช้กลิ้งเนาะ อันนี้ก็คือเราใช้สากนะคะ พอดีเราไม่มีลูกกลิ้ง เพื่อนๆก็ทับให้แบนๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆทับนะคะ เพราะว่ากล้วยอาจจะเละได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้หรือถ้าใครมีขวดแก้วเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรือว่าโถหรือว่าวัสดุอะไรหนักๆก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือทับกล้วยให้มีความแบนลงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยเมล็ดธัญพืชต่างๆที่เรามีนะคะ เริ่มด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใส่ลงไป ใช้เป็นแบบดิบนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาดำ แล้วก็ตามด้วยงาขาวนะคะ แล้วก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนที่เพื่อนๆจะอบในวันนี้นะคะ กล้วยน้ำว้าก็จะมีประโยชน์นะคะ มีวิตามินหลายอย่างเลย มีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง มีโพแทสเซียม ธาตุเหล็ก แคลเซียม มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของสมองนะคะ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีการรองพลาสติก แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งทับพวกธัญพืชของเราให้จมลงไปในเนื้อกล้วยอีกนิดนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อตกแต่งเรียบร้อยก็นำมาพักที่ตะแกรงที่เราจะใช้เข้าเตาอบนะคะ จัดวางเรียงให้เรียบร้อยอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยหนึบธัญพืชงาขาวงาดำของเรา เป็นของว่างของกินเล่นก็อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ กล้วยหนึบของเรา กล้วยน้ำว้าก็เป็นกล้วยที่หาง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง มีประโยชน์ กินกล้วยห่ามก็จะทำให้อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่ามีสารทริปโตเฟนเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารเอนโดรฟินนะคะ ช่วยลดความเครียดหลับสบาย แก้ท้องผูกดีกับกระเพาะอาหาร ช่วยลดความอ้วนนะคะ ชะลอความแก่มีเบต้าแคโรทีน แล้วก็มีวิตามินซีสูง การช่วยลดความอ้วนก็คือกล้วยน้ำว้ามีน้ำตาลเชิงเดี่ยวนะคะ กินแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ทันที กินก่อนอาหารนะคะ ก็จะทำให้เราคุมความหิวได้ ไม่กินอาหารอื่นๆเยอะเกินไปนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำออกมาแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ ในการทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆมาฝากกันอีกนะคะ เน้นวัตถุดิบจาก แพลนต์เบส เป็นหลัก แล้วก็วิธีการปรุงแบบง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ